146 ล้านเป็นจริงหรือเปล่า
ไม่ถึงครับไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเพราะรวมๆก็ เยอะแต่ว่าเยอะเยอะมาก
เดี๋ยว เออ
เยอะเยอะมากหมายถึงว่าทุกอย่างมันก็คิดเพื่อที่จะ support โชว์ให้มันออกมาเป็น experience ที่มันเหมาะกับ ความใหญ่นี้หรือว่าสเกลนี้จริงๆเลยครับจริงๆผมว่ามันก็มีความกดดันจริงๆเวลาเล่นไปด้วยอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมว่าพอผ่านรอบ2ไปอะไรเงี้ยพอเราได้แก้อะไรหลายอย่างที่มันเป็น bug ของเราในรอบแรกเราก็รู้สึกว่าเราก็จบงานอย่างค่อนข้าง happy เนาะค่อนข้าง happy ว่าเราได้ แก้อะไรหลายอย่างที่เราทำได้ไปเลย
กิ้นกับพี่หายเหนื่อยหรือยังลูกกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ผมไม่เคยเหนื่อยเลยครับผมจบงานพวกผมก็อีกวันหนึ่งผมก็ทำงานต่อเลย
พีพียังไงลูก
อะไร
แต่พี่เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อะไรครับ
พี่เหนื่อยไหมลูก
ก็ไม่เหนื่อยครับ
<laughs>
ก็เหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างครับผมเพราะว่าเหมือนเราตั้งใจแล้วก็ซ้อมกับสิ่งนี้มานานเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็
กับความสำเร็จที่ผ่านมาในคอนเสิร์ตครั้งนี้หลายคนมองว่าพัฒนาการของเราสองคนคือไปไกลไปไกลมาก
ดีใจครับดีใจพี่จริงๆพี่ว่าต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยครับผมที่ช่วยกันปั้นโชว์นี้ให้มันออกมาดีที่สุดผมขอบคุณคุณครูหลายๆคนด้วยที่สอนพวกเรามา แล้วก็จริง ๆ ก็ขอบคุณกันเองเนาะหมายความว่าที่แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วย
หลายๆโชว์ที่พี่กล่าวถึงมากว่าพี่ทำได้ทำถึงอะไรเงี้ย
ครับ ไม่รู้ว่าโชว์ไหนแล้วพี่โชว์ไหนพี่หนุ่ม
โชว์ท่าทางสายน้ำของเราเป็นไงคะ
มันหนาวมาก
หนาวยังไงจ๊ะ
ไหน
มันหนาวแบบ
ทั้งสูงทั้งหนาวนะ
มันทั้งสูงด้วยทั้งหนาวด้วยพี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกความท้าทายแล้วกันครับผมก็เป็นโชว์ที่ตั้งใจอยากให้ทุกคนแบบว่าว้าวไปกับมันด้วย ก็เป็นครั้งแรกของพี่ด้วยที่แบบเหมือนได้มาทำโชว์ performance อะไรที่มันเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากที่แบบเหมือนเราทำมันได้แล้วเราก็รู้สึกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบ พี่จะไม่มีวันลืมกับมัน
พี่เห็นโชว์นั้นแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
เห็นโชว์ของพี่อันนั้นแล้วเป็นไงบ้างโชว์เดี่ยวของพี่อันนั้น
ก็ผมว่าเขาก็ตั้งใจมากอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนซ้อมอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขา มีไปเวิร์กช็อปเรื่องห่วงเรื่องการแบบคำนวณเวลาเรื่องของการเปียกแล้วมาแห้งอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่าเขาก็ concern ในทุกๆแง่มุมของโชว์ part เดี่ยวเขามากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่สุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นเหมือนที่เขาตั้งใจทำรวมถึงทีมงานทุกคนก็ทำมันออกมาได้เหมือนที่คิดไว้อะไรเงี้ยก็สุดยอดมากโชว์เขาสุดยอดมาก
ให้ความเซ็กซี่กี่เปอร์เซ็นต์
ความ
ความเซ็กซี่กี่เปอร์เซ็นต์
แท็กซี่เหรอ เอาความเซ็กซี่
เซ็กซี่
เต็มเท่าไหร่ครับ เต็ม 100% ใช่ไหมให้สัก3
ไม่หรอร้อย
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
พี่อย่างเงี้ยพูดอย่างนี้
อ่า
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่
ทำไมพูดยังไง
หลังเวทีพูดยังไง
แล้วยังพูดไง
แต่ไม่เห็นพูดอะไรเลย นะก็จะถามว่าสวยไหมสวยไหมเขาก็ไม่ตอบอ่ะพี่
แค่มองนี่ตอบแล้วไง
อ่า
นี่ตอบแล้วเนี่ย
ไม่แต่ชุดของพี่พีพี่คิดถึงคำบิวกิ้นเลยบิวกิ้นชอบพูดเขาชอบแต่งตัวโป๊
ตอบว่า มันไม่โปรเลยพี่
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้คือทีมงานต้องอ้อนวอนให้เขาใส่เสื้อตัวเล็กๆสักตัวหนึ่ง
อ่า
เอาแต่ว่าตอนแรกพี่
ไม่งั้นเขาจะไปแบบเตลิดเปิดเปิงเลย
ต้องโทษพี่เบลสุพล
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกหนูบอกว่าทำไมให้หนูใส่แบบนี้พี่บอกว่ามากกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเขาน่ารักเขาพร้อม support พี่เสมอ
อ่ะ part โชว์เดี่ยวของบิวกิ้น
อะไรอย่างโชว์ของ
ครับ
แล้วเต้นยับอยู่นะคุณ
ไมเคิลแจ็คสันยังไงคะ
ก็ถือว่า ผ่านมาด้วยความยากเย็นนะผมผ่านมาด้วยความยากเย็นเพราะว่า จากแบบเต้นไม่ค่อยเป็นเลยครับก็หมายถึงว่าต้องซ้อมนานโชว์นี้ก็เป็นโชว์ที่แบบซ้อมนานมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องของ groove ของความเป็นไมเคิลแจ็คสันเรื่องของ inner ด้วยอะไรเงี้ย ก็ดีใจอะครูเยอะแยะมากมายที่เขาคอยช่วยอะไรเงี้ยสุดท้ายออกมาก็ พอทำได้แต่ว่าเต้น Sorry มั่วๆแล้ว ไวรัลกว่า
แต่ว่าทีมแขกรับเชิญของทั้งคู่ก็คือตำนานมาก
ฮะ
บิวกิ้นก็แย่งมิลลิร้อง
ผมว่าผมไม่ได้แย่งครับผมร้องไม่ถูกเพลงแล้วผมร้องไม่ถูกไงร้องยากครับใช่
ส่วนพีพีก็แบบกับพี่มาช่าก็คือ
เออเป็นยังไงพี่เล่าวันแรกที่พี่สะกิดแล้วอะ
พี่มาซา
เออ
พี่อยากเห็นตอนนั้นพี่พีรู้สึกไง
พีพีสกิดยังไง
คือพี่มาซาใช่ไหมครับพี่มาซาเขาเป็นคนน่ารักมากคือจริงๆแบบเหมือนพอพี่ได้มามีโอกาสทำงานกับเขาเงี้ยพี่รู้สึกว่า แบบเหมือนเราได้เคมีใหม่ๆด้วย energy ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ชาเขาชอบเพลงบิวกิ้นมากไง
ร้อง
รู้สึกจะแบบ
เขาก็ร้องไม่หยุดเลย
พี่ชา เราต้องไปต่อล่ะ แต่ว่าน่ารักดีครับก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ชาครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่ชาอีกบิวกิ้นก็เช่นกัน
ใช่ครับพี่ชาน่ารักครับผมไม่ได้ขึ้นกับพี่ชาแต่ว่าเจอพี่ชาตลอดเวลาซ้อมอะไรเงี้ยน่ารักมากน่ารักมากเขาก็อยากทำงานกับพีพีอีก
น่ารักไหม
เออ
พีพีสนิทเลย
เออรู้สึกไงบ้างพี่ชาบอกว่าเขาอยากเห็นเราสองคนรักกันเขาบอกว่าชื่นชอบ
หนูก็รักเขาตลอดอะพี่ แต่เขารักหนูเปล่านี้หนูก็ไม่รู้ไง
เพราะอย่างคนเอาตัดมาลงที่เป็นช็อตอะอย่างเรื่องแหวนอย่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราให้เขาแล้วบอกว่าเขาไม่ชอบถ่ายนี่มันคือเรื่องจริงหรือมันคือความในใจหรือตามบท
แฟนที่
มันตามสคริปต์
มันมีอะไรกินมันมีอะไร
เอ๊ะมันเรื่องจริงมันหรือมันสคริปต์มันสคริปต์บรรทัดไหนหรือว่าไง
ไม่ หมายถึงเรื่องแหวนเหรอฮะ
เรื่องแหวนที่บอกให้ไปก็ไม่ถ่ายทำไมไม่ถ่าย
สคริปต์เหรอ
อ้าว
ก็เขาไม่ถ่ายจริงอะพี่
ไอ้แหวนที่พี่ตั้งใจทำให้กิ้นเลยใช่ไหม
เออ
วันนี้ไม่ใช่วงแรกหนูให้เขาไปเยอะมาก
ผม
สร้อยหนูอะ
ไม่ถ่ายแต่ผมใส่ขึ้นเวทีให้คนเกือบ 20,000 คนถ่ายผมนะ
อ่า
อะไรเดี๋ยว
อันนี้เป็นแหวนคู่ใช่ไหมที่ทำเหมือนกัน
คือจริงๆพอเหมือนในช่วง develop character ครับผมที่จะทำแบบว่าเป็นตัว Dazzle ใช่ไหม
Dimple Dazzle ครับ
Dimple กับ Dazzle ครับผมก็จะเป็น character ที่อยู่ใน Double Trouble Concert นี้ครับพี่รู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของเราสองคนด้วยพี่รู้สึกว่าถ้าทำของเก็บเป็นที่ระลึกซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจะน่ารักดีอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจครับผมว่าก็สั่งทำตั้งแต่ได้ตัว character มันก็สั่งไปมาโอ้โหหลายเดือนมาก 2-3 เดือนเหมือนกัน ได้ครับ
อย่างเวลาเราให้ของเขาเราอยากให้เขาใส่ถ่ายลงไอจีไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ถ่ายลงจริงๆพี่หนูก็แซวเขาเล่นๆพี่
โอ้โห
ไม่อยากให้เขาถ่ายแต่ว่าแบบ
จริงๆจากใจ
เออ
ก็อยากแบบอยากเห็นเขาใส่บ้าง เขาให้ไปไม่ใช่แบบเอาไปว่างนะ เหมือนซื้อรถมาก็ไม่ขับแบบพี่
ไม่ของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจอ่ะเราก็ไม่กล้าใช้ไงครับเกิดเอาออกไปแล้วมันหายมันเป็นรอย
อ่า
มันก็จะทำให้เราแบบเสียความรู้สึกกับคุณค่าของมันเนี่ย
อ่า
ทั้งของแหวนทั้งรถอะไรเงี้ยเราก็ไม่ขับเพราะเราก็กลัวมันเป็นรอย <laughs> เราก็เลยเก็บไว้ในบ้านเอาไว้ดูแบบแค่ดูก็มีความสุขทางจิตใจ
อ่ะแล้วเวลากินได้ของเขามาเรา หมายถึงไอพีพีได้ของเขามาเราใส่ไหมหรือว่าเราใช้ไหม
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เอา
ยังไม่ได้เลยเนี่ยไหนอ่ะ
พูดเองนะพูดเองนะ พูดเองนะ
เออไออย่างมันก็มีเรื่องราวดีแต่ว่าอย่างวันที่สองมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีกับสิ่งที่วันที่หนึ่งมันเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างกับ
ครับ ครับ
moment วันที่หนึ่งที่มันต้องกดดันเราทุกอย่าง
ครับก็จริงๆเครียดนะครับเครียดกันมากๆเลยจริงๆเราสองคนกว่าจะ run through กันเสร็จก็แบบโหตี 5:30อะไรเงี้ยครับอีกวันหนึงก็ต้องรีบตื่นเช้ามาแล้วก็มาซ้อมโชว์ที่เหลือด้วยแบบว่าเราก็พยายามทวนให้งานทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดครับก็ยอมรับความผิดพลาดเนาะแล้วก็อยากจะขอโทษแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยจริงๆแต่ว่าด้วยปัญหาทางเทคนิคต่างๆความตั้งใจของเราสองคนคือเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดให้มันคุ้มค่าที่สุดกับที่ทุกคนตั้งตารอเรามาเหมือนกันเราก็อยากจะให้สิ่งเนี้ยโชว์ที่ดีenergy ดีๆทุกๆอย่างให้มันดีที่สุดให้กับทุกคนคืนเหมือนกัน
อย่างพอมันเกิดภาวะเนี้ยแล้วพอขึ้นเวทีต้องร้องเพลงเปิดเนี้ยมันมีความกดดันทางสีหน้ามั้ยเพราะหลายคนสังเกตว่าเราดูเครียด
ก็ จริงๆผมว่ามันก็เป็น ประสบการณ์ใหม่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอย่างที่จริงๆเราสองคนบอกอะไรเงี้ย การจัดในงานในสถานที่ใหม่อะไรเงี้ยเราหมายถึงว่าเรื่องของ plan ใหม่หรือว่าแม้กระทั่งทุกๆอย่างมันคือสิ่งใหม่หมดเลยหมายถึงว่าการนั่งการรับมุมกล้องการทำ lighting หรือแม้กระทั่งการทำเวที production หรือว่าการที่เราจะ balance experience ของคนดูทั้ง hall ที่มันเป็น scale เนี้ยผมว่ามันก็จริงๆแล้วมันก็ผ่านการ brainstorm กันไปกันมาหลายๆรอบอะไรเงี้ยอะไรที่คิดมาแล้วมาอยู่หน้างานแล้วมัน work out บ้างไม่ work out บ้างอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า มันก็มีการปรับแก้กันเยอะ ตั้งแต่ run through มาถึงรอบแรกรวมถึงคืนแรกรอบแรกไปถึงวันที่2อะไรเงี้ยจริงๆแล้วคืนนั้นเราก็จบงานเราก็ประชุมกันต่อแบบยาวเหมือนกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะพยายามจะอุดรอยรั่วทั้งหมดให้ได้จริงๆอะไรเงี้ย ก็ จริงๆผมว่ามันก็มีความกดดันจริงๆเวลาเล่นไปด้วยอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมผมว่าพอผ่านรอบ2ไปอะไรเงี้ยพอเราได้แก้อะไรหลายอย่างที่มันเป็นบั๊กของเราในรอบแรกเราก็รู้สึกว่าเราก็จบงานอย่างค่อนข้าง happy เนาะค่อนข้าง happy ว่าเราได้ แก้อะไรหลายๆอย่างที่เราทำได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอย่างวันแรกจบเที่ยงคืนครึ่งกับตีหนึ่งเราก็ต้องประชุมต่อถึงตีสามตีสี่เพื่อที่จะอุดรอยรั่ว
ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็เราก็พยายามจะคุยกันว่าปัญหาจริงๆเกิดขึ้นที่อะไรบ้างจริงๆเราสองคนอ่ะอาจจะไม่ได้ประชุมถึงตีแบบถึง6 โมงเช้า7 โมงเช้าคนที่ประชุมถึง6 โมงเช้า7 โมงเช้าคือทีมมากกว่าจริงๆที่แบบเขาพยายามหาทางแบบว่าแก้ให้มันดีที่สุดเราก็ต้องรีบไปพักผ่อนด้วยแต่พอจะได้นอนก็แบบก็ตี 3ตี 4อยู่ดีเนาะ
แต่พอวันที่สองก็ smooth ขึ้นดีขึ้น
ก็ดีครับผม
เยอะมาก
ก็อะไรที่เป็นปัญหาแบบของรอบแรกอะไรเงี้ยก็เกิดการแก้ไขแล้วด้วยตัวเราเองเราก็พยายามจะทำมันออกมาให้ดีขึ้นด้วยครับ
แต่
ชื่นใจยังไงคะที่แฟนๆบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ทำเพื่อแฟนๆจริงๆ
รู้สึกไงคอนเสิร์ตที่ทำให้แฟนจริง
ก็จริงๆผมว่าก็ดีใจที่หมายถึงว่าแฟนๆเห็นถึงสิ่งที่เราพยายามจะตั้งใจทำให้ประสบการณ์ของคนที่มาดูมันดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเรามีโอกาสเดินทางมาจนถึงวันนี้เรามีโอกาสได้จัดคอนเสิร์ตในสเกลนี้แล้วมีคนอยากจะมาดูเรามากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
สิ่งที่เราตั้งเป้าเป็นเป้าแรกเลยก็คือเราอยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ดีใจและมีความสุขที่ได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหนือความคาดหมายของเขาไปอีกพยายามจะคิดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่าพอทำขึ้นมาจริงๆก็อย่างที่บอกไปแล้วผมว่ามันก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในรายละเอียดที่เราพยายามจะใส่ให้มันมาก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 อะไรเงี้ยมันก็มีอะไรที่มัน on hand บ้างบางอันมันก็ off ไปบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราด้วยแต่หมายถึงว่าก็ยังดีใจที่สุดท้ายแล้วคนก็ยังรู้สึกว่าเราตั้งใจทำสิ่งนี้ออกมาให้ทุกคนได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในงานนี้จริงๆ
ครับ
จริงๆมันแอบเสียดายมาเพราะบางอย่างที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำอย่างรถไฟไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ
ก็เสียดายเนาะเสียดาย
ก็ไม่เสียดายครับก็ไม่เสียดายเหมือนกันแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับผมเราก็พยายามจะ ทำให้มันดีที่สุดเหมือนที่บิวกิ้นบอก ไม่ได้กำไรแล้วเนี่ยพี่
ไม่ไง
ล้อเล่นได้ก็
ไม่เพราะเขาบอกว่าอย่างสลิงก็เส้นละล้าน
ใช่
ถ้ารวมฮอสี่ฮอทุกคนก็ตีไปประมาณ146 ล้าน ที่รวมทุกอย่างค่าเช่าฮอและค่านู่นค่านี่
เดี๋ยวถอนหายใจเลยเหรอ
มันยังไงบ้างมันเสี่ยกิ้นกับเสี่ยพีพียังไงบ้างกับ
ครับ
ดีนะพี่ทำงานด้วย passion
ก็
พูดถึงตัวเลขอยู่ตอนเนี้ย
ตัวเลขเหรอฮะ
ค่ะ
146 ล้านเป็นจริงหรือเปล่า
ไม่ถึงครับไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเพราะรวมๆก็ เยอะแต่ว่าเยอะเยอะมาก
เยอะ อ่า
เยอะเยอะมากแต่ว่าไม่ถึง146
เพราะคำถามต่อไปพี่จะถามว่าได้กำไรไหมพี่ว่าไม่ต้องถามคำถามนี้นะ
ได้กำไรได้กำไรได้
ก็ได้
แต่คุ้มไหมล่ะคุ้มกับความเหนื่อยของเราไหมล่ะ
กำไรครับผม ไม่เป็นไร
ผมว่าความโชคดีคือพอเราจัดงานในสเกลเนี้ยพื้นที่ระดับเนี้ยแล้วหมายถึงว่ามีแฟนๆมาแล้วพอมันเต็มอ่ะเราเลยเหมือนกับว่าเราก็มี room ที่เราจะสนุกกับมันได้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยพอไอเดียอะไรที่มันผุดขึ้นมาเราก็ใส่เต็มที่แบบอยากมีรถไฟก็ทำรถไฟอยากทำแต่หมายถึงว่าทุกอย่างมันก็คิดเพื่อที่จะ support โชว์ให้มันออกมาเป็น experience ที่มันเหมาะกับ ความใหญ่นี้หรือว่าสเกลนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่ว่าถ้าแฟนๆมีความสุขก็ ก็คุ้มเหนื่อยสำหรับพวกเราแล้วครับ
จริงๆพีพีบิวกิ้นคิดไหมว่าเราอยาก restage อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ให้มันกลับมาสมบูรณ์
หลายคนเรียก
100% ตามที่เรา
ต้องการ
ตั้งไว้
ไม่ถึงกับโชว์นี้ใช่ไหมครับ
โชว์มาในโชว์ของพีพีบิวกิ้นคอนเสิร์ตคู่นี่แหละหลายคนเรียกร้องให้
คู่กันเนี่ย
จริงจริงๆก็อยากจริงๆก็อยากครับแต่หมายถึงว่าผมว่าด้วยจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยผมว่าพอ
restage อีกครั้งหนึ่ง
เด็กแป๊บหนึ่งผมก็จะไปแล้วอะไรเงี้ยรวมถึงหมายถึงว่ามันก็จะมีงานอื่นๆของพีพีแล้วของผมเองที่มันก็จะ stack รอมาแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าพีพีเนี่ยเขาก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้น
คอนเสิร์ตเดี่ยว
คอนเดี่ยวอันยิ่งใหญ่ของ global star แล้ว
ปีหน้านะ
เสร็จแล้วเขาก็คงไม่มีเวลามา restage กับผมแล้วล่ะ
ระเบิดก็มีแล้วน้ำก็มีแล้ว
อะไรอีก
พอละ
ไม่ต่อเหรอ
พอละ
อยู่ดีก็น้อยขึ้นมาแต่เดิม
เดี๋ยวเจอกับไฟ
ก่อนที่บิวกิ้นจะไปตามที่พี่ยงอวยพร
พี่ยงไป
เขาอยากให้เราแต่งงานกัน
งานวันเกิดพี่ยงพี่ยงถามว่าเมื่อไหร่แต่ง
เราไปอวยพรเขาแต่เขาอวยพรกลับมาหนักกว่า
ตอบพี่ยงหน่อย
ตอบพี่ยงหน่อย
ไม่นี่ปรับไม่
นี่ นิวว่างพอดีเลยงงมาก
อะไรนะ
ยังไงกับการที่พี่ยงอวยพร
พี่ยงแซวขนาดนั้น
เขาก็รักเราแหละหมายถึงว่าเขาก็เป็นพี่ผู้ใหญ่ที่เห็นเรามาตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะแล้วเขาก็เหมือนว่า ก็คงเป็นคำอวยพรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แซวแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
พอผู้ใหญ่อวยพรมาพี่รู้สึกยังไงคะ
พีพีรู้สึกไงฮะ
หนูดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าหนูว่ารู้สึกว่าคำอวยพรอ่ะเป็นเรื่องที่ดี ผู้ใหญ่อวยพรหนูหนูก็ happy หนู happy เขา happy ทุกคน happy เดี๋ยวลากเรื่องอื่นเลย
มันต้องเล็งเห็นอะไรในคำประโยคของพี่ยงหรือเปล่า
ความรักที่มีให้กัน ที่หนูมีให้พี่ยง พี่ยงมีให้หนูสองคน เรารักตลอดเรารักพี่ยงเสมอ
ไม่ตายไม่ พูดเต็มที่
ไม่เคยยาว
โอเคนะ
โอเคนะโอเคครับ
ได้ครับ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ